Wow.
สวัสดีครับนี่คือผลงานการเทรดคู่เงินแล้วก็มีทองคำด้วยนะครับ วันนี้ UJ นะครับ แล้วก็ CJ นะครับ ก็มีหลายคู่นะครับ วันนี้ก็ทำกำไร 850 บาทนะครับโดยทุนหลักพันนะครับ ใช้เทคนิคที่สั่งสมหลอมรวมมานะครับ ศึกษามาประมาณ 4 ปีนะครับ จากการเทรดมาแล้วพอร์ตแตก ต้องเติมอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาจนมั่นใจนะครับว่าวิธีการเทรดที่ใช้ตอนนี้นะครับ มีประสิทธิภาพ win rate สูงนะครับ สามารถทำกำไรได้ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับกำไรหลักร้อยนะครับ ถ้าเราลงหลักพันนะครับ ถ้าลงทุนหลักหมื่นนะครับกำไรก็จะเป็นหลักพันนะครับ เป็นสัดส่วนเพราะว่าเราต้องบริหารพอร์ตเทรดโดยไม่โลภมากไม่ overtrade นะครับ ดูพอร์ตของเราว่าเราควรออกได้เท่าไหร่ เช่นคู่เงินนะครับ พอร์ตเราเท่าไหร่ก็เอาหมื่นไปหารนะครับ ไปหารก็จะได้การออกออเดอร์ที่ประมาณ 0.01 นะครับ ถ้าเป็นทองคำก็หารด้วย 20,000 ถึง 30,000 นะครับ พอร์ตที่เราใช้ลงทุนนะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่แตกนะครับ ไม่ต้องได้เติมตลอดนะครับ นี่คือแนวทางหนึ่ง ส่วนการเข้า buy หรือ sell นั้นเราก็ดูตามแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนจะบอกเรา ยังไงก็ขออวยพรให้พี่น้องเราที่เข้ามาหาเงินออนไลน์ครับรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ